こんにちは นานาเดส วันนี้จะไปพักที่จังหวัด Kagoshima และนั่งรถไฟท่องเที่ยวไปอบทรายร้อนที่อิบุสุกิ เริ่มเดินทางกันเลยค่ะ เปลี่ยนรถไฟที่สถานีทาเคโอะออนเซ็น เปลี่ยนรถไฟที่สถานีชินโทสึ แต่รถไฟดีเลย์ 40 นาที รถไฟมาแล้ว ถึง Kagoshima แล้ว ยังเช็คอินโรงแรมไม่ได้ไปฝากกระเป๋ากันก่อน เจอล็อกเกอร์แล้ว จะได้ใบเสร็จเป็นบิลที่มี QR code เดินออกมาจากสถานี มื้อนี้จะไปทานทงคัตสึคุโรบุตะ คุโรบุตะเป็นหมูขึ้นชื่อของจังหวัด Kagoshima ถึงแล้วแต่คนรอคิวเยอะมากๆ มาทานลิ้นวัวย่างแทน ใช้ได้เลยค่ะ ลิ้นวัวชิ้นหนาสู้ฟัน แบบตุ๋นกับซุปหางวัวก็ดี ส่วนขนมมัทฉะรสเข้มจนขม แทบสำลัก แต่พอกัดโดนไส้ด้านในหวานๆ เข้ากันดีเลย รถไฟมาถึงแล้ว อิบุสุกิโนทามาเทบาโกะ รถไฟท่องเที่ยวขบวนนี้ได้รับการออกแบบโดยอิงจากนิทานพื้นบ้าน และจะพ่นควันสีขาวตอนเปิดประตู เลียนแบบกล่องสมบัติของอุราชิมะทาโร่ เสียดายมาไม่ทันรถไฟเปิดประตูค่ะ ในวันที่อากาศดี เราจะได้เห็นวิวสวยๆของเกาะซากุระจิมะและอ่าวคิงโค ได้จากทางหน้าต่างรถไฟฝั่งที่หันออกทะเล นี่คือภายในของขบวนตู้ที่ 2 มีที่นั่งแบบโซฟา เคาน์เตอร์ และที่นั่งแบบคู่ธรรมดา ส่วนขบวนที่ 1 ที่นั่งจะเป็นแบบเคาน์เตอร์กับที่นั่งแบบคู่ธรรมดาเท่านั้น ทำให้คนค่อนข้างเยอะ รถไฟขบวนนี้เปิดให้บริการทุกวัน วันละ 3 เที่ยวไปและกลับ เป็นขบวนรถไฟสั้นๆ ที่มีตู้โดยสารเพียง 2 ตู้เท่านั้น ต้องจองที่นั่งล่วงหน้า ใช้เวลาเดินทางประมาณ 50 นาที ถ้าไม่ใช้ JR Pass ตั๋วราคาเที่ยวละ 2,300 เยนค่ะ ด้านในของสถานีอิบุสุกิ ตกแต่งเข้าธีม มีน้ำพุร้อน มีป้ายห้ามแช่เท้า แต่เห็นมีคนเอาเท้าลงไปแช่อยู่ค่ะ จากสถานีมีรถบัส แต่เลือกเดิน เพราะวันนี้อากาศเย็น เดินได้สบายมาก เมืองค่อนข้างเงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน ใกล้ถึงแล้ว ถึงแล้ว Saraku Sand Bath Hall ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงปรับปรุง วิวสวยมากๆ ถ้ามีเวลาแนะนำให้มาค่ะ จะมีป้ายเตือนห้ามลงไปเหยียบทราย เพราะร้อนมากๆ สังเกตได้จากควันที่ลอยขึ้นมา เคาน์เตอร์จะอยู่ด้านบน ขึ้นไปได้เลยค่ะ จะได้ชุดยูกาตะมา1ชุด ที่นี่ด้านในไม่ให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอ แนะนำให้เอาผ้าขนหนูผืนเล็กมาด้วย สำหรับรองหัวตอนนอนบนทราย และตอนล้างตัวค่ะ แยกฝั่งชายหญิงชัดเจน ขอตัวไปอบทรายร้อนก่อนนะคะ อบทรายเสร็จแล้วมีออนเซ็นแช่ต่อได้เลย แต่เนื่องจากมีรอยสักจึงแค่ล้างตัว พนักงานจะให้นอนลงใช้ผ้ารองหัวและตักทรายกบตัวให้ ทรายร้อนๆค่อนข้างหนัก ช่วงนี้อากาศหนาวให้อบทรายได้ 15 นาที ได้แผลมาจุดเล็กๆ 2 จุด อาจจะเพราะร้อนและอบนานไป แวะทักทายเจ้าถิ่นสักหน่อย ถึงสถานีแล้ว เสียดายไม่รู้ว่าอิบุสุกิมีฝาท่อลายโปเกมอนให้ตามหาด้วย เช็ครอบรถไฟจาก Google Map มีรอบ 5 โมงกว่าๆ สามารถใช้ JR Pass ขึ้นรถไฟได้เลย ไม่ต้องจองที่นั่งค่ะ ขากลับนั่งฝั่งขวาจะเห็นซากุระจิมะ แต่กระจกคือขุ่นมากๆ มาถึงสถานีแล้ว แต่ออกผิดทาง ต้องกลับเข้าไปใหม่ ต้องไปขึ้นรถบัสที่ทางออกประตูเหนือ เนื่องจากใส่ถุงมือ ถือบัตรซุยเก่าไว้ ไม่รู้ตกไปตอนไหน ถึงโรงแรมแล้ว เช็คอินเรียบร้อย ภายในห้องน้ำ ปลายเตียงวางกระเป๋าได้ ค่อนข้างเก่าแต่สะอาด เริ่มหิวแล้ว ออกมาชิมข้าวหน้าปลาไหลเซตเล็ก คือเล็กมาก มีปลาไหล1ชิ้น เหมาะสำหรับชิม ซอสเข้มข้นอร่อยมากเลยค่ะ ชอบซอสมากจนอยากจะสั่งเพิ่มเลย เสียดายมาก เดินกลับโรงแรม ถึงโรงแรมแล้ว ขอตัวพักสักแป๊บ ออกไปทานไก่ย่างถ่านกัน บางจุดทางเป็นน้ำแข็งต้องเดินอย่างระวังนะคะ ถึงแล้วแต่ร้านปิด ย่านนี้มีโฮสต์เยอะมากๆ ไม่กล้าถ่ายตอนเดินเลยค่ะ มาอิซากายะแทนเดินมาไม่ไกล คนแน่นร้านเลย พนักงานพูดอังกฤษได้ อาหารเสิร์ฟไว จานนี้เป็นซาชิมิไก่เนื้อแดงๆเลยค่ะ ตอนแรกกลัวแต่กินแล้วเอ๊ะ อร่อย แต่จานนี้ได้มาแบบหนังไก่เหนียวๆ ส่วนตัวไม่โอเคค่ะ มาแล้วไก่ย่างถ่าน คาดหวังกับจานนี้ พอทานเข้าไปได้กลิ่นแก๊สชัดมากๆ กลายเป็นชอบตัวซาชิมิมากกว่า ใกล้ถึงโรงแรมแล้ว เดี๋ยวแวะคอมบินีสักหน่อย ของโปรดแนะนำห้ามพลาดรสองุ่นค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดของวันนี้ พรุ่งนี้ plan จะไปทานชาบูหมูคุโรบุตะกับชิโรคุมะของขึ้นชื่อ และจะนั่งเรือไปที่ซากุระจิมะ พิกัดร้านอาหารและสถานที่แปะไว้ที่ใต้คลิป วันนี้ฝันดีค่ะ